สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมารีวิวหลังเปลี่ยนซิลิโคนให้ Fujitsu QL2 หรือ QL7 เป็นแท็บเล็ต PC จากค่าย Fujitsu ซึ่งจะเป็น CPU Core i5 แล้วก็ Celeron นะครับ โดย CPU Core i5 เนี่ยจะมี 2 Core 4 Thread Celeron จะมี 2 Core 2 Thread นะครับ ก็จะ การประมวลผลความแรงอะไรต่างๆจะต่างกันประมาณครึ่งหนึ่ง i5 จะแรงกว่าเนาะ ดังนั้นเนี่ยการประมวลผลอะไรต่างๆ i5 ก็จะมีความร้อนมากกว่า นะก็ประมาณเกือบ 70-80 เลยในอุณหภูมิที่ก่อนเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาให้ข้อสังเกตก่อนนะครับว่า ทำไมเราถึงเปลี่ยนซิลิโคนนะเนื่องจาก แท็บเล็ต PC รุ่นนี้ออก เกิน 3 ปีแล้วนะครับ เกิน 3 ปีเนี่ยซิลิโคนที่อยู่หน้าได CPU ส่งถ่ายความร้อนมายังตัว Heatsink เนี่ยก็จะเสื่อมสภาพแล้ว การเสื่อมสภาพของซิลิโคนนะครับก็ดูตามรูปที่ผมแปะไว้ ในโพสต์นะครับ มันมีความแข็งกระด้างเหมือนปูนปลาสเตอร์เลย ดังนั้นการส่งถ่ายความร้อนก็จะไม่ดี ความร้อนก็จะสะสมหน้าไดเมื่อความร้อนสะสม CPU ก็จะลด ความเร็วของตัวเองลง เมื่อลดความเร็วของตัวเองลง เพื่อให้ความร้อนลดลงเนาะ เพราะว่า temp มันไปแตะอุณหภูมิที่มันอันตรายนะครับ เขาก็จะลดความเร็วในการคิดคำนวณของเขาลง ทำให้เวลาที่เราขีดเขียนหรือ ดู YouTube พร้อมที่จะเปิด โซเชียลเปิดอะไรไปด้วย เปิดหลายๆหน้านะครับทำให้มันสะดุด นะ สังเกตได้ง่ายคือพัดลมเนี่ยจะหมุนแรงนะครับ ก็คือเขาก็ทำงานตามปกติเพราะพัดลมจะจับความร้อนของ CPU เพื่อระบายออก แต่ประเด็นก็คือมันระบายออกมาไม่ได้ temp มันเลย ตันที่ตัวหน้า CPU มีแต่ลมนะครับ แต่ไม่มีความร้อนออก นะครับ ให้ใช้มืออังดูนะครับ เมื่อไหร่ที่ควรเปลี่ยน นะ สังเกตถ้าเราเอามืออังแบบนี้โดยที่เรา run แบบ full load เบื่อที่ผมทดสอบอยู่เนี่ย นะ ถ้าเรา run full load แบบนี้เมื่อ เอามืออังแบบนี้ถ้ามันร้อนนะครับ นั่นแสดงว่ายังโอเค ยังพอใช้งานได้ไม่ต้องส่งมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีแค่เฉพาะลมอุ่นๆ หรือไม่มีความร้อนอะไรเลย มีแต่ลมอย่างเดียวเนี่ย ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ เพื่อการทำงานที่ดีของตัวเพื่อประสิทธิภาพเนาะของ CPU ในภายในนะ อันนี้ก็คือผลการทดสอบหลังเปลี่ยนนะครับ idle ก็คือเปิดเครื่องมายังไม่ต้องทำอะไร ยังไม่เข้าโปรแกรมอะไร เขาจะอยู่ประมาณ 40 41 ผมมาตีไป 45 แล้วกัน ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกิน 45 แน่ๆนะครับ เพราะว่าการส่งถ่ายความร้อนมันเป็นปกติ นะ เมื่อเรา run full load ผมใช้โปรแกรมตัว test CPU นะครับ ก็คือ run ให้เต็มเลย 4 core ให้เต็มประสิทธิภาพเลย ให้เต็ม 100%เลย ซึ่งการทำงานของเราก็ไม่เต็มแบบนี้อยู่แล้ว นะ คือ run ตรงนี้ผมจะ run ให้เต็มไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับจะ test ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆผมก็จะหยุดละ ก็ confirm ได้แล้วว่าใช้งานตามปกติครับ temp นะครับก่อนที่จะ เปลี่ยนซิลิโคนเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้อีกเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ ลองไปดู จะอยู่ประมาณ idle จะอยู่ประมาณ 50 กว่าๆแล้วก็ full load จะอยู่ประมาณเกือบเกือบ80 นะครับ หรือ 80 กว่าๆแล้วแต่อุณหภูมิที่เราทดสอบนะครับ แต่หลังเปลี่ยน ซิลิโคนก็จะอยู่ประมาณ 70 72 นะครับ ที่ full load idle 41 สูงสุดที่จับอยู่ตอนนี้นะครับ เห็นไหม max ก็จะอยู่ประมาณ 73 ผมตีไปแบบว่า test ที่แบบว่าอุณหภูมิห้องเนี่ยไม่ติดแอร์เนี่ยนะณตอนนี้เนี่ยไม่เกิน 75 นะครับ ไม่เกินนี้ ซึ่งเป็นอุณหภูมิสูงสุดแล้วที่ ระบบนี้ถ่ายออกไป ตัวพัดลมแล้วก็ ไอตัว heat sink ถ่ายออกไปได้นะครับ เพราะว่า heat sink เป็น heat sink อลูมิเนียมนะครับ ส่งถ่ายโดย heat pipe ที่เป็นทองแดงก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเครื่องที่กำลัง ถอดประกอบอยู่นะครับ อ่ะอันนี้เป็นเครื่องที่กำลังถอดประกอบอยู่เป็น Celeron เนาะก็อันนี้เป็นเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดก็จะยาวมาถึงฝั่งนี้ การถอดประกอบนะให้ระวังพวกสายแพรนะครับ ถ้า ลูกค้าหรือท่านใดที่สนใจนำไอไปถอดประกอบเอง เพื่อทำการเปลี่ยน CPU ผมได้ทำวิดีโอนะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในโพสต์นะ ลองดูนะครับ ตัวนี้เป็น Heat Sink นะครับผมจะบอกว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่เขาจะส่งถ่ายความร้อนด้วย Heat Pipe ของ เป็นทองแดงนะครับ แต่หน้า die ที่สัมผัสกับ CPU เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับนะผมก็ ไม่รู้การออกแบบของ Fujitsu เหมือนกันนะครับทำไมไม่ให้เป็นทองแดงทั้งหมดเลยนะครับของ Heat Pipe เนี่ยไปแตะหน้า die CPU ซึ่งการส่งถ่ายความร้อนจะค่อนข้างดีกว่า ตัวอลูมิเนียมอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเรื่อง cost เนาะเรื่อง ค่าใช้จ่ายของเขานะครับนะก็ได้ทำการเปลี่ยนซิลิโคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นตัวนี้นะครับ ก็ทำการกำลังประกอบอยู่ นะให้เราได้ดูกัน ตัวนี้จะเป็น WAN card นะครับ ซึ่งเป็นตัว cellular เนาะเสียบซิมได้ ซิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซิมจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้เสียบหน้าจอ อันนี้จะเป็น storage อันนี้จะเป็น storage ซึ่งใช้อัปเกรดได้นะ เดิมๆจะเป็น 64 จิกนะ ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi card นะ Wi-Fi card นะครับ แผงด้านนี้จะเป็นพวกเสียบแจ็คต่างๆนะแล้วก็ปุ่มกด ตัว HDMI กับ USB อยู่ฝั่งนี้ ข้างๆ heat pipe แล้วก็ปุ่ม power อันนี้เป็นโมดูลของกล้องนะครับ ด้านบน ปากกาจะอยู่ฝั่งนี้ ฐาน BIOS ลำโพงเห็นไหมลำโพงเขาเล็กมากนะครับลำโพงเล็กมากถ้าเทียบกับ ไขควงนะครับเนี่ยตัวนี้เล็กมากนะครับลำโพง ดังนั้นเขาก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างเบานะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Fujitsu นะเป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากสมาชิก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ